สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม พบเจอกันแบบนี้นะครับทุกๆวันกับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หลายๆคน คงจะเจอ นะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ เรื่องของ มีจดหมาย แจ้งให้ผู้ประกันตน ไปรับเงินบำเหน็จ และผู้ประกันตนได้เสียชีวิตลงก่อนหน้านั้น โดย ผู้ประกันตน ไม่มีสามีภรรยา เจอแบบนี้ ใครจะเป็นผู้ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ เป็นคำถามจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วก็ถือว่า น่าจะเป็นญาติ ของผู้ประกันตน ถามเข้ามา รบกวนสอบถาม เพื่อ ที่จะได้รับความกระจ่างแจ้ง กับเพื่อนๆที่เจอเคสแบบนี้ ขออนุญาตค่ะ ได้รับ เอกสารจากสำนักงานประกันสังคม ให้ไปรับเงินบำเหน็จชราภาพ ตอนที่มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ โดยสำนักงานประกันสังคม ได้ส่งหนังสือ มาที่บ้าน และเขาบอกว่าที่สำคัญ ผู้ประกันตนที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จ เสียชีวิตไปแล้ว นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2550 เสียชีวิตไปค่อนข้างนานแล้ว เสียชีวิตไปก่อนที่จะได้รับเงินบำเหน็จตรงนี้ และไม่มีครอบครัว แต่แม่และพ่อ ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งคู่ ถามผู้รู้ แล้วกรณีนี้ เงินบำเหน็จตรงนี้ ใครจะได้รับเงินบำเหน็จ น่าจะเป็นคำถามน่าจะเป็นประเด็น ของใครหลายๆคนที่เจอเคสแบบนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าสำนักงานประกันสังคม ค่อนข้างดี เมื่อมีอายุครบ 55 ปี ในกรณีที่ผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ก็จะมีจดหมายหนังสือจากสำนักงานประกันสังคม แจ้งส่งไปที่บ้าน ให้ผู้ประกันตนไปรับเงินบำเหน็จ เป็นเงินก้อนหรือรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ปัจจุบันซึ่งก็ถือว่าประกันสังคมนะครับได้ส่งหนังสือให้กับผู้ประกันตนทุกท่านทุกคน เคสแบบนี้ในหนังสือที่ประกันสังคมส่งไปให้ผู้ประกันตนท่านนี้ แต่ผู้ประกันตนท่านนี้เสียชีวิตเมื่อปีพ.ศ. 2550 ก็ถือว่าเสียชีวิตก่อนที่จะมีอายุครบ 55 ปี แล้วที่สำคัญจำนวนเงินบำเหน็จในหนังสืออาจจะถือว่าไม่มากนะครับ เป็นจำนวนเงิน 6,000 กว่าบาท ประมาณ 6,295 บาท ส่งหนังสือไปยังบ้าน เคสนี้ผู้ประกันตนไม่ได้มีครอบครัว ไม่ได้มีสามีภรรยาหรือลูกที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ยังมีพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งคู่ กรณีแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าผู้ประกันตนจะเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่เป็นเงินของผู้ประกันตน ทายาทลำดับที่ 1 ถือว่ามีสิทธิ์ไปขอรับเงินตรงนี้คืนนะครับ ทั้งหมด 6,295 บาท ซึ่ง 6,295 บาท พ่อแม่จะได้รับคนละ 50% คนละ 50% ซึ่งก็จะได้รับคนละประมาณ 3,100 กว่าบาท เมื่อได้รับหนังสือแบบนี้ ให้ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม ใกล้บ้านนะครับ โดยนำพ่อแม่ของผู้ประกันตนไปขอรับเงินตรงนี้คืน หวังว่าเคสแบบนี้น่าจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน อย่าลืมนะครับ ไปขอรับเงินคืนได้เลย แต่หากไม่มีพ่อไม่มีแม่ ทายาทลำดับที่ 2 ก็จะได้รับเงินตรงนี้ ก็ถือว่าเงินชราภาพของผู้ประกันตนทุกท่านทุกคน เป็นเงินของผู้ประกันตนทุกท่านทุกคน ประกันสังคมก็จะคืนให้กับทุกท่านทุกคน หากทุกท่านทุกคนเสียชีวิตลง ทายาทลำดับที่ 1 ก็จะได้รับเงินตรงนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง YouTube HR Channel กดติดตามช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ